สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำการ test หุ่นยนต์นะครับของการแข่งขันของสพฐปี ห้าห้า นะครับ โดยเรากลุ่ม อี อี Micro นะครับ เป็นผู้ได้จัดทำขึ้นนะครับ เรามาดูหุ่นของเราเลยนะครับ
ไม่บอกว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะครับคุณ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ดันกระป๋องนะครับ จะมีกระป๋องให้ทำภารกิจนะครับ นี่คือจุดสตาร์ท ส่วนตัวนี้ก็นี่นะครับ เห็นถ้า เห็นไหมครับ นี่คือชื่อบริษัทเรานะครับ อี อี Micro นะครับ ได้ทำขึ้นมาเอง ทำวันเดียวนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถทำเสร็จแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นดีไซน์ที่ทำเป็นสีดำนะครับ ครับ จะดำนะครับ ส่วนใหญ่ เซนเซอร์จะใช้อินฟราเรดเซนเซอร์นะครับ ครับ เรามาลองดูการทำงานของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เลยนะครับ จับเวลาด้วยนะครับผม ตอนนี้ โค้งแรกนะครับ โค้งแรกที่ห้าวินาทีนะครับ โค้งสองที่เจ็ดวินะครับ โค้งที่สามที่เก้าวินะครับ โค้งสี่สิบวินะครับ สิบห้า สิบสี่วินะครับ ทำภารกิจแรกนะครับ กระป๋องที่สองนะครับ ใช้เวลาที่ทำไป สามสิบสองวินะครับ กระป๋องที่สามนะครับ ทำเวลาที่สี่สิบวินาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวิ่งผ่าน <coughs> เครื่องกีดขวางนะครับ แล้วก็จะกลับไปสู่จุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับ เข้าจุดสตาร์ทที่เวลา ห้าสิบหก วินาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีในการทำภารกิจและเข้าไปสู่เส้นชัยนะครับ ครับ
สุดยอดมากครับ
ก็ การเขียนโปรแกรมครั้งนี้คือได้จากคุณ watchara pongkan นะครับ คนนี้เองครับมือตากล้องของเราเองนะครับ ผมผู้บรรยายปีรินครับ ขอบคุณครับ